อ่ะแล้วมังกรอยู่ไหนอะ bug ปะเนี่ยเกม bug ปะเนี่ยมังกรไม่มาทุกคนเมื่อกี้มันบอกมังกรจะออกมาแต่มังกรไม่มาทุกคน
ได้รับ
เอ้ยเกม bug จริงด้วยอ่ะได้กระสุนฟรี
ปลดปล่อยความพิโรธ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา Fishing War ค่าย Spade Gaming เหมือนเดิมทุกคนค่ะ วันนี้นะจ๊ะน้องพกทุนมาที่ สี่ร้อยหกสิบสอง บาททุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้อง Expert เลยนะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย จ้า มาทุกคนค่ะ ขอขยับไปที่ bet สี่ล็อกเป้าหมายไปเลยแล้วกัน จากที่น้องสัมผัสเกมนี้มาทุกคนค่ะเกมยิงปลา Fishing War
เจ้าคู่
เขาค่อนข้างจะชอบ bet สูงๆทุกคน เพราะน้องเคยเล่น bet ต่ำๆแล้วที่ bet สอง bet สามทุกคนค่ะได้ไม่คุ้มเลย ได้ก็ได้อยู่ทุกคนแต่มันได้น้อยจริงๆ Fishing War เหมือนจะชอบอ่า bet สูงๆทุกคนวันนี้น้องก็เลยลอง bet สี่ให้ดูเลยละกัน <coughs> มาทุกคนค่ะใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลานะคะ น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะจ๊ะ อ่าได้วงล้อมังกรมาทุกคนค่ะมา ขอลูกศรจิ้มลงไปโอ้โห ร้อยยี่สิบเท่านั้น สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลานะคะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากให้น้องเล่นเกมไหนให้ดูทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
ยอดไปเลย
อยากให้เล่นเกมไหนรีวิวให้ดูทุกคนค่ะ
หยุดนะ
ก็คอมเมนต์กันเข้ามาพร้อมชื่อค่ายให้ด้วยนะจ๊ะ
เข้าเป้า
มาเกมยิงปลา Fishing War ทุกคนค่ะ ก็เป็นเกมที่มานานแล้วแหละ เออ ก็เป็นเกมอยู่ระดับต้นๆ ตอนที่มันปล่อยเกมยิงปลามาใหม่ๆทุกคนค่ะ Fishing War ก็จะเป็นเกมที่เก่าแก่อยู่ระดับหนึ่งนะจ๊ะ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลย หรือว่าจะเป็น แอท บี เอ็ม เจ็ดเก้า
หยุดนะ
นะจ๊ะ
ความไรที่สุดจากองค์ราชา
อุ๊ย โอ้โหเข้าหน่อยอ้าวมังกรมาสี่สิบ
ความไรที่สุดจากองค์ราชา
โอ้ฉลามหัวค้อนทุกคน โอ้โหสองร้อยสามสิบสอง
หยุดนะ
หือ โอ้โหทุกคน โอ้โหกำไรขึ้นมาแค่พันกว่าบาทเองทุกคนนะคะกำไรขึ้นมาพันกว่าบาทเอง
โอ้ไม่นะ
เอามาฉลามสีทองมาหนึ่งร้อยหกสิบสี่ทุกคนมากำไรค่อยๆขยับขึ้นไปนะคะมาใจเย็นๆสักหน่อยละกัน ใจเย็นๆสักหน่อยละกันเกมยิงปลานะคะใครที่ทุนน้อยนะคะน้องก็แนะนำให้กดที่เอ่อเริ่มต้นที่ปลาตัวเล็กๆนะคะ
โอ้ไม่นะ
กดที่ปลาตัวเล็กๆก่อนเลยละกันแล้วก็ค่อยฉลับไปยิงปลาตัวใหญ่ๆปลาโบนัสนะคะอย่างที่เคยบอกเลยทุกคนเทคนิคเกมยิงปลาทุกคนค่ะอย่าไปใจจดใจจ่อแค่ปลาตัวเดียวค่ะ เราสามารถเลื่อนกดได้หมดเลยทุกคนต่อให้มันยังไม่ตุยเย่เรากดได้หมดเลยทุกคนบางตัวนะคะกดแทบตายก็ไม่ตุยให้ก็มีทุกคนค่ะเออสลับตัวกดไปเลยจ้ะบางตัวทีเดียวก็แตะให้แล้วนะจ๊ะ มา <coughs>
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
โอ้โหเข้าหน่อยเข้าหน่อยก็หน่อยเข้าหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
หยุดนะ ไม่นะ
มาปลาตัวอื่นๆมา อันนี้เป็นช่วงเปลี่ยนด่านทุกคนค่ะเขาจะเริ่มปล่อยปลาตัวที่อ่ามีขนาด
หยุดนะ
ที่มันให้เล็ก
โอ้ไม่นะ
ให้จ่ายน้อยที่สุดทุกคนค่ะ จนไปถึงอ่าให้เยอะที่สุดนะคะ
โอ้ไม่นะ หยุดนะ
ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนทุกคนค่ะ ก็สามารถกดดูได้เลยนะคะ มันมันบอกอยู่นะคะ ว่าปลาตัวไหนให้เท่าไหร่อะไรยังไงนะจ๊ะ มามังกรคืนชีพออกมาทุกคนค่ะ รอมังกรเขาออกมาทุกคนตัวมังกรด่านอ่ะของ
โอ้ไม่นะ
Fishing War นะคะเขาจะช่วยเขาก็จะออกมาทั้งหมดสี่มุมทุกคนอ่าออกมาซ้ายขวาบนล่างนะจ๊ะ
หยุดนะ
อ่าแล้วมังกรอยู่ไหนอะ บักปะเนี่ยเกมบักปะเนี่ยมังกรไม่มาทุกคนเมื่อกี้มันบอกมังกรจะออกมาแต่มังกรไม่มาทุกคน
ได้รับ
เอ้ยเกมบักจริงด้วยอ่ะได้กระสุนฟรีมาพายุไฟมาค่ะเจ็ดสิบกระสุนจ้า
เธอปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
มากระสุนฟรีจะให้เราเท่าไหร่ทุกคน
ได้รับผนวก
โอ้โหมาโอ้โหกระสุนฟรีฟรีจริงฟรีจริงโอ้โหสองร้อยห้าสิบหกทุกคนอ่ะกำไรขึ้นมาพันหกเอง
เข้าเป้า
โอ้ตอนนี้กำไรยังไม่ฉ่ำเลยทุกคนกำไรยังไม่ฉ่ำเลย
หยุดนะ
อย่างเงียบเอ้าทุกคนปลาฉลามเนี่ยแตกง่ายจริงๆทุกคนเบ็ดสี่อะปลาฉลามได้ง่ายมากๆเลย ใครที่ทุนน้อยทุกคนค่ะเกมนี้นะคะน้องก็อ่า
เข้าเป้า ยอดไปเลย
ให้ทุนเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยละกันทุกคนเล่นเบ็ดหนึ่งก็พอนะคะ
ได้รับ
ลองรีวิวลองเอ่อลองดูได้ทุกคนค่ะไม่เสียหายนะคะแต่ถ้าเสียแล้วทุกคนค่ะน้องแนะนำว่าให้หยุดให้พอให้เลิกเล่นนะคะอย่าไปตามทุนมันนะคะพอจบแค่นั้นพอทุกคนอย่าไปตามมันนะจ๊ะ ระวังจะหมดตัวนะคะทุกคนค่ะเวลาเล่นก็เล่นอย่างมีสตินิดนึงนะคะใครที่เป็นเด็กๆนะคะอ่าก็ให้อ่ามีผู้ปกครองช่วยแนะนำละกันเออใครที่อยากลองทุกคนค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะน้องแนะนำค่ายอื่นนะเอ้ยเกมอื่นนะคะที่ไม่ใช่เกมนี้นะคะใครที่เล่นเป็นแล้วหรือว่าเซียนด้านเกมยิงปลาแล้วทุกคนเกมนี้ก็
ยอดไปเลย โอ้ไม่นะนะ
ห้ามพลาดเลยละกันสำหรับคนทุนหนานะคะเอาได้อั่งเปามาทุกคนเบอร์หนึ่งไปโอ้โหแปดร้อยทุกคนอ่ะขอจบกำไรเท่านี้ละกันทุกคนค่ะอั่งเปามาแจกทุกคนค่ะกำไรมา สองพันสี่ร้อย เลยก็สำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดมาได้เลยจ้าบ๊ายบายค่ะ